สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำอาหารอิตาเลียนที่ทำง่ายและก็อร่อยมากๆกันนะคะ พาสต้าอบหรือว่า baked pasta เนี่ย รสชาติจะคล้ายๆกับลาซานญ่าค่ะ แต่ว่ามีขั้นตอนการทำที่ง่ายกว่ามากๆค่ะ ส่วนผสมนะคะ ก็มีเส้นพาสต้าค่ะ ปริมาณที่ใช้ก็กะให้พอดีกับขนาดของถาดอบที่เราจะใช้นะคะ ปริมาณที่เหมาะสำหรับ 1 คนทานเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 1 ถึง 120 กรัมค่ะ ซอสพาสต้า วันนี้เราจะใช้ซอสเนื้อโบโลเนสนะคะ เพราะว่าจะได้รสชาติของพาสต้าอบที่ออกมาเหมือนกับลาซานญ่าค่ะ สำหรับวิธีทำซอสเนื้อโบโลเนสแบบอิตาเลียนแท้ๆเนี่ย สามารถกดดูที่ลิงก์วิดีโอที่เราขึ้นไว้ให้ หรือดูที่ใต้คอมเมนต์ใต้วิดีโอนะคะ ถ้าไม่ใช้ซอสเนื้อโบโลเนส จะใช้เป็นซอสพาสต้าชนิดอื่นๆก็ได้ค่ะ ก็จะได้พาสต้าอบที่รสชาติแตกต่างกันออกไปสำหรับตามแต่ชนิดของซอสนะคะ ให้ใช้ซอสปริมาณ 80-100 กรัมสำหรับทุกๆ 100 กรัมของเส้นพาสต้าค่ะ ซอสขาวหรือว่าเบชเมลซอสใช้ปริมาณ 70-90 กรัมสำหรับทุกๆ 100 กรัมของเส้นพาสต้าค่ะ สำหรับวิดีโอวิธีทำเบชเมลซอสแบบที่เราใช้วันนี้ก็สามารถกดดูได้ที่ลิงก์ที่ขึ้นไว้ให้ แล้วก็ที่คอมเมนต์ใต้วิดีโอนะคะ ชีสพาเมซานให้ใช้ปริมาณตามชอบค่ะ สำหรับคนที่ชอบชีสเนี่ยก็แนะนำให้ใช้เยอะหน่อยค่ะ สำหรับขั้นตอนการทำนะคะ เริ่มต้นให้อุ่นเตาอบไว้ที่อุณหภูมิ 180 องศาค่ะ แล้วก็นำหม้อตั้งน้ำใส่เกลือสำหรับต้มเส้นพาสต้าค่ะ พอน้ำเดือดแล้วก็หย่อนเส้นพาสต้าลงไปต้มค่ะ ให้ต้มเส้นพาสต้าตามเวลาที่ระบุไว้ข้างกล่องนะคะ ระหว่างรอเส้นพาสต้าสุกเราก็มาเตรียมซอสกันค่ะ ตั้งกระทะที่ความร้อนปานกลางแล้วก็ใส่ซอสพาสต้าลงไปค่ะ ใส่ซอสขาวตามลงไปแล้วผสมให้เข้ากันค่ะ พอซอสเดือดแล้วให้ลดไฟลง แล้วอุ่นรอจนกว่าเส้นพาสต้าจะสุกค่ะ พอเส้นพาสต้าสุกดีแล้วก็นำเส้นไปสะเด็ดน้ำแล้วก็นำมาพักไว้ในชามผสมค่ะ ให้เลือกชามผสมที่ขนาดใหญ่พอสำหรับส่วนผสมทั้งหมดนะคะ คราวนี้เนี่ยพ่อครัวของเราเลือกชามผสมไว้ขนาดเล็กเกินไปค่ะ เลยต้องเปลี่ยนมาใช้หม้อสำหรับผสม เทซอสจากกระทะลงในชามผสมแล้วคลุกให้เข้ากันดีกับเส้นพาสต้าค่ะ ขั้นตอนนี้สามารถใส่ชีสพาเมซานลงไปผสมได้เลยนะคะสำหรับคนที่ชอบชีส พอเส้นพาสต้ากับซอสเข้ากันดีแล้วก็ให้เทใส่ถาดอบที่เราเตรียมไว้ค่ะ อย่าเทมากเกินไปจนเต็มถาดอบนะคะ ให้เหลือพื้นที่ด้านบนเอาไว้บ้างค่ะ เพราะว่าพออบแล้วเนี่ยพาสต้าก็จะพองตัวขึ้นอีกค่ะ โรยชีสพาร์เมซานให้ทั่วด้านบนค่ะ ชั้นของชีสเนี่ยจะทำให้เกิด crust ที่ผิวด้านบนหลังจากที่อบแล้วค่ะ วันนี้เราทำพาสต้าอบปริมาณที่มากพอสำหรับอบ2ถาดนะคะ ใส่ถาดในเตาอบแล้วอบเป็นเวลา 30 นาทีค่ะ เวลาในการอบก็สามารถอบได้นานกว่านี้นะคะ ให้สังเกตว่าต้องอบจนกว่าผิวหน้าครัสเนี่ยจะเป็นสีทองสวยค่ะ เหมือนกับสีที่เห็นในวิดีโอค่ะ หลังจากเอาออกจากเตาอบแล้ว ให้รอให้พาสต้าเย็นลงสักประมาณ 5 นาทีก่อนนะคะ แล้วค่อยตักแบ่งใส่จานค่ะ ใช้ไม้พายตัดแบ่งจัดใส่จานแล้วก็ทานได้เลยค่ะ ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคอนเทนต์การทำอาหารอิตาเลียนแบบแท้ๆ ด้วยตัวเองง่ายๆแบบนี้ แอดก็ขอกำลังใจช่วยฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็ช่วยกดแชร์วิดีโอของเราด้วยนะคะ ถ้ามีคำถามหรือมีข้อแนะนำอะไรก็ทิ้งไว้ที่ใต้วิดีโอได้เลยค่ะ